ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น
งวดวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูดเจ็ดกับสาม ฟันเจ็ด เจาะเจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามหนึ่ง ชุดจับวิน เจ็ดสาม สามหนึ่ง ตัวกันเจ็ดห้า และเจ็ดสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ